อย่าไปคุยกับคน toxic ครับหยิ่งได้หยิ่งเลย หลายหลายคนที่เขา toxic กับเราเนี่ยพูดไม่ดีกับเราเขาจะแบบนิสัยไม่ดีกับเราเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือว่าหลายหลายคนเนี่ยชอบรับสิ่งพวกนั้นเข้ามาในใจ เพราะว่ารู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเขายอมรับในตัวเรา แต่สิ่งนั้นน่ะมันทำให้เราอ่ะลดมูลค่าและเราอ่ะรู้สึกไม่ดีกับสิ่งนั้น วันนี้ในฐานะเราเนี่ยเป็นคนที่ต้องควบคุมตัวเองและสร้างพลังงานบวกให้กับคนอื่นเป็นผู้นำอ่ะเราต้องสร้างพลังงานบวก เราต้องเรียนรู้ในการกำหนดนะครับกำหนดตัวเองให้ดี มันมีเรื่องเล่าเรื่องนึงนะครับ พยาบาลคนนี้เป็นหัวหน้าพยาบาล สอนเด็กพยาบาลใหม่ๆเนี่ยเขาบอกว่า พยาบาลที่ดีเนี่ยควรที่จะดูแลตัวเองเป็นหลัก แล้วถึงจะมีแรงไปดูแลคนไข้ เพราะอะไรถ้าเกิดเราไม่ดูแลตัวเองเป็นหลักเนี่ยเราก็จะรู้สึกเหนื่อย และเมื่อคนไข้เขามี toxic มีการบ่น มีพร่ำบ่นเพราะเขาเจ็บปวดเนี่ยเราก็จะเป็นพยาบาลที่ไม่ดี เพราะเราก็จะอารมณ์ไม่ดีและควบคุมสติตัวเองไม่ได้ เพราะวันนี้ครับการที่เราหยิ่งได้จากพวก toxic เนี่ยสำคัญมาก เราควรมีขอบเขต หรือเขาเรียกว่า boundary ที่ชัดเจน ว่าเราอนุญาตให้คนเข้ามาตรงไหน และเราควรที่จะ สื่อสารกับเขาตรงๆครับว่าขอบเขตเนี่ยเป็นขอบเขตที่เราโอเคหรือไม่โอเค คนที่ไม่มีขอบเขตก็จะโดนคนอื่นเขาเอาเปรียบ อย่างเช่น ผู้หญิงบางคน เขาเรียกอะไรอ่ะไม่มีขอบเขตของเราว่าเขาพูดอะไรกับเราได้ แล้วก็ยอมรับแล้วก็อนุญาตให้เขาพูดอย่างนี้กับเราทำอย่างนี้กับเรา เราก็จะเขาเรียกว่าโดนรังแกตรงนั้นไปแล้ววันนี้ครับในฐานะเราเป็นคนที่เป็นผู้นำหรือเป็นแบบไหนก็แล้วแต่เราควรที่มีขอบเขตชัดเจน แต่สำหรับคนบางคนที่ toxic ที่คนใกล้ตัว อย่างเช่นอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ คุณลูก หรือคุณสามีหรือคุณภรรยา ที่เราแบบหนีห่างเขาไม่ได้จริง ๆ เราควรทำยังไงบ้าง ผมแนะนำว่าเปลี่ยนหัวข้อ ถ้าเขาพูดเรื่อง toxic กลับมา อาจจะเบี่ยงเบนหัวข้อไปหัวข้ออื่น ที่เรารู้สึกว่ามัน non-toxic สำหรับเรา และให้เขาอะ ไปคุยเรื่องอื่นแทน แล้วถ้าให้ดีก็ห่างๆเขานิดนึง เราจะได้ดูแลตัวเองให้ดี สิ่งที่คุณควบคุมได้คือสิ่งที่คุณรับข้อมูลเข้ามา แต่ถ้าเกิดคุณไม่ควบคุมตรงนี้ ทุกอย่างมันจะตกอยู่ในตัวคุณ และ toxic นั้นอาจจะกลายเป็นมะเร็งทั้งด้านสมองและร่างกายคุณได้ ผู้นำที่ดีต้องมีสติ ต้องมีสภาวะที่ดีครับ และนั่นแหละครับคือสิ่งที่ท่านต้องรับผิดชอบด้วยตัวเองครับ งั้นถ้าเป็น toxic หนีห่างหรือหยิ่งเข้าไว้ดีที่สุดครับผม ผู้นำลงมือทำเต็มร้อยครับ